พลิกวิสัยทัศน์สู่ความเป็นจริง สร้างอาณาจักรธุรกิจการท่องเที่ยวของคุณ คุณมีที่ดินที่สวยงาม พร้อมโอกาสทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยมใช่ไหม คุณฝันที่จะสร้างบูติคโฮเทล รีสอร์ทริมทะเล หรือวิลล่าสุดหรูที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกใช่หรือเปล่า อย่าให้ความฝันเป็นเพียงแค่ความคิดแผนธุรกิจที่รัดกุมคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ดาวน์โหลดฟรี แผนธุรกิจสำหรับธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อการท่องเที่ยว เอกสารนี้จะพาคุณไปเจาะลึกทุกขั้นตอนสำคัญตั้งแต่การวิเคราะห์ทำเลศักยภาพ การวางแผนการเงินที่แม่นยำ กลยุทธ์การตลาดที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ไปจนถึงการบริหารจัดการที่สร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจ คุณจะได้เรียนรู้วิธี วิเคราะห์และประเมินมูลค่าโครงการอย่างมืออาชีพ สร้างงบประมาณและแผนการเงินที่น่าเชื่อถือสำหรับนักลงทุน ออกแบบกลยุทธ์การตลาดและการขายที่โดดเด่น วางแผนการดำเนินงานและการบริหารจัดการในระยะยาว เริ่มต้นสร้างพิมพ์เขียวความสำเร็จของคุณได้แล้ววันนี้ คลิกเพื่อดาวน์โหลดแผนธุรกิจตัวอย่างฟรี